มาแล้วเอด้วยมาหกสิบสี่บาทค่ะสัญลักษณ์วายสวยกว่าสามสิบสี่บาทจ้ะเอด้วยแตกอีกเออแตกอีกต้องแตกอีกสัญลักษณ์วายลงโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท โอ้ยได้มาไฟเฉยเลยอ่ะเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆนะเกือบไปแล้วตอนแรกจะซื้อฟีเจอร์วัดใจแล้วนะผมมาสองร้อยหกสิบแปดบาทนะพี่ๆนะ เอ้ยไม่ซื้อฟีเจอร์แล้วนะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V หนึ่งกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้จะพามาล้างแค้นน้อง สาวถ้ำสาวใจนะคะ ขุมทรัพย์ขุมใจใด ๆ เอ่ยนะ เนื่องจากวันนั้นทำพิษไว้ค่อนข้างหนักเลยนะ แต่ทุนมา สองร้อย วันนั้นแตกดีมาก แต่ว่าหลังๆก็เค็มจ๋าเหมือนกันนะ เอามาดูกันซิวันนี้ทุน สองร้อย จะเป็นยังไง ทุน สองร้อย ของเราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะพี่ๆนะมา เปิดเทอร์โบนะคะ เป็นสองบาทเปิดเทอร์โบแล้วก็ auto เหมือนเดิมนะคะ โอ้โห วันนั้นก็คือเค็มจ๋าเลยวันนี้ขอให้หวานเจี๊ยบแล้วกันนะพี่ๆนะ อาเคด้วยมาไม่แตกอ่ะเปิดประเดิมถือว่ายังมีเปอร์เซ็นต์แตกอยู่นะพี่ๆนะ อย่าเพิ่งซีเรียสใจเย็นๆ <laughs> อ่าสัญลักษณ์เอ้ย scatter มาพร้อมสัญลักษณ์ Y หนึ่งตัวนะคะ เล่นไปเล่นมาเนาะพี่ๆก็งงเลยนะมาใส่ bet สองบาทสักสามสิบรอบเลยแล้วกันนะคะอาสัญลักษณ์ Y มาสองตัวนะพี่ๆนะ อ่ะ เออน้อง A ของเรานะคะ เคด้วยว่ายังไงโอ้ย scatter มาสามตัว scatter มาสามตัวเข้า free game คือจบเลย เข้า free game จบเลยไม่เข้าค่ะ จบกว่านะ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ เอฟ ซี น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโอ้โหงดเลยนะ ห้ามจับจับนะจ๊ะพี่จ๋า อ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมไหนปัวเกมไหนปังมาคอมเมนต์หน่อยมา เมื่อกี้ไปเล่นลัคกี้เนโกมาโคตรปังบอกเลยอุ้ยเต็มกราฟดอกนี้ เจ็ดสิบห้า บาท ไปเล่นลัคกี้เนโกมาเต็มกราฟค่ะ เต็มคาราเบลจริงๆนะ ปังแฮงนะมาทวงคืนนะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยวันนั้นสาวถ้ำก็ทำพิษนี่ก็เลยมาต่อสาวถ้ำกันเลยจ้ะ อ่ะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกค่ะ บวกมา เจ็ดสิบแปด บาทไม่มีสตังค์นะพี่ๆนะเป็นสองบาทนะคะ วันนี้กับอีกแปดหมุนที่เหลือนะพี่นะ ถ้ากำไรดีเดี๋ยวขยับ bet นะ กำไรยังไม่ดีไงประเด็นนะมาขออนุญาตขยับ bet กันเลยแล้วกันนะคะมา bet สามบาทสักนิดหนึ่งสามสิบรอบค่ะเลขสามเป็นเลขมงคลนะพี่นะวันนี้ได้หวยอะไรมาคอมเมนต์บอกหนูกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ยาววายลงไม่แตกนะพี่นะ โอ้ยสวยงามเต็มกราฟกระดอกนี้หกบาทหกสิบสตางค์สัญลักษณ์วายลงไม่แตกนึกว่าสัญลักษณ์วายลงจะแตกประเด็นนะ โอ้โหสาวถ้ำยังไม่ขยับเลยนะ หลังจากเปิดเกมมาเคด้วยมาค่ะอ้าววายมาสองตัวสวยๆ combo ไหมยังไม่ combo นะคะบวกมาห้าสิบสี่บาทกันเลยทีเดียวฟรีเกมมาหนึ่งตัวนะจ๊ะตัวที่สามสี่เออตัวที่สองที่สามที่สี่อยู่ไหนไม่รู้อะก้อนโตรอบที่สองค่ะเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบสตางค์ค่ะอ้าวหวานเจี๊ยบนะพี่พี่นะเออพอเห็นกำไรกำเงินกันหรือยังตอนนี้ เอาอยู่ด นี่ก็เค็มอีกแล้วพี่พี่จ๋าเอาไง โอ้โหสาวถ้ำจะรอดปะเนี่ยซื้อฟรีเกมคือจบเลยนะอามาอยู่สัญลักษณ์วายลงพร้อมน้องเจนะคะ scatter มาค่ะ scatter free game มานะจ๊ะ อ่าสวยงามนะพี่พี่นะ เคด้วยว่ายังไงยังไม่มานะ อ่ะ bet สามบาทหมดแล้วยังเอ๋ออยู่เลยมาขออนุญาตใส่ bet สี่บาทกันเลยแล้วกันนะคะขออนุญาตใส่ bet น้อยๆก่อนนะพี่นะยังไม่เห็นกำไรเลยค่ะ ขออนุญาตใส่ bet น้อยๆก่อนยังไม่เห็นกำไรเลยพี่พี่จ๋า อามาไปกันต่อดีกว่าค่ะสำหรับน้องสาวถ้ำของเรานะพี่พี่นารู้สึกว่าจะจะไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่เลยนะสำหรับสาวถ้ำรู้สึกว่าจะยังห่างไกลความจริงอยู่ โอ้โหเอาไงล่ะทีนี้กำไรก็ไม่มีทุนก็ไม่ลดแม่จ๋ามาแต่ว่าก็ยังแตกเรื่อยๆนะวายลงสวยๆค่ะ แตกเรื่อยๆค่ะแต่ไม่มีตัวแพงไม่มี combo นะวันนี้นะพี่มีเกมอะไรมาคอมเมนต์หน่อยอ่ะดอกนี้สามสิบสามบาทสวยงามนะมีเกมอะไรมาคอมเมนต์หน่อยนะพี่ๆนะ อ่ะไปกันต่อค่ะน้องเจของเราไม่แตกนะพี่โอ้โห scatter สัญลักษณ์วายมาสามตัวเมื่อกี้ไม่แตกค่ะกดโอ้โหน้องสิบมาค่ะสิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะพี่ๆนะอ่ะสวยงามค่ะไหลกันเรื่อยๆน้องเจดอกนี้เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะพี่ๆนะ อ้าวเอาอีกอ่ะสิบเก้าบาทค่ะมาอีกแตกอีกยังไม่มานะ โอ้โหเอาไงวะ สองร้อยบาทคือหมดบอกเลยหมดเอามาขออนุญาตใส่สักสิบรอบว้ายน้องกดผิดขออภัยค่ะอ่ะใส่สักสิบรอบแล้วกันนะคะสำหรับ bet ห้าบาทนะแตกไหม ถ้าไม่แตกก็ว้ายนะทองมาดอกนี้สามสิบบาทสัญลักษณ์วายไม่แตกเหมือนเดิม ได้เลขเด็ดเลขดีมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะพี่นะอ้าวเอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะสัญลักษณ์วายมาแล้วเคด้วยของเราจัดไปโอ้ยเคด้วยไม่มาค่ะมาแน่ดอกนี้สวยๆค่ะหกสิบแปดบาทเอ้ยฟื้นคืนชีพเฉยเลยนะพี่พี่นะ สัญลักษณ์วายลงสวยๆดอกนี้คูณหกแล้วนะคะไหลเรื่อยๆตัวคูณจะเพิ่มขึ้นนะอ้าวไม่มานะคะเงินรางวัลก้อนโตก้อนใจรอบที่สองนะคะบวกมาสองร้อยเออบวกมาหนึ่งร้อยสองบาทนะจะสองร้อยอย่างเดียวเลยใช่ไหม อ่า scatter มาหนึ่งตัวเท่านั้นนะพี่นะ สิบมาไหมไม่มานะจ๊ะ มาขออนุญาตใส่ bet ขึ้นเรื่อยๆนะใส่ bet สิบบาทเลยแล้วกันนะคะ ยังไม่เห็นกำไรเลยพี่จ๋ากำไรหนึ่งร้อยบาทเองหรือว่าจะพอแล้วสำหรับกำไรแค่นี้นะพี่พี่นะ หลังจากจบหกรอบนี้ขออนุญาตซื้อ free game วัดเลยดีกว่า จะซื้อ free game วัดเลยนะพี่พี่นะกำไรก็คือกำไรหมดก็คือหมดจบแค่นั้นแหละสาวถ้ำวันนี้ไม่ค่อย enjoy ค่ะแตกอยู่แต่ตัวแพงไม่มาเลยนะเสียเวลาค่ะ <laughs> เสียเวลาเสียอารมณ์นะพี่พี่นะโอ้โหงอนแล้วงอนแล้ว งอนแล้วเคด้วยมาหกสิบสี่บาท ค่ะสัญลักษณ์วายสวยสวยสามสิบสี่บาทจ้ะเคด้วยแตกอีกเออแตกอีกต้องแตกอีกสัญลักษณ์วายโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท โอ้ยได้กำไรเฉยเลย อ่ะเงินรางวัลก็โตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่พี่นะเกือบไปแล้วตอนแรกจะซื้อฟีเจอร์วัดใจแล้วนะบวกมาสองร้อยหกสิบแปดบาทนะพี่พี่นะ เอ้ยไม่ซื้อฟีเจอร์แล้วนะมาใส่ bet เยอะกันเลยดีกว่าขออนุญาตใส่ bet ห้าสิบบาทเลยแล้วกันสู้ราคาหน่อย ได้ก็ได้เสียก็เสียใช่ไหมอ่ะ เออนี่ไงหกสิบห้าบาทค่ะเคด้วยมาไหมไม่มานะพี่พี่นะ อ่าสัญลักษณ์วายดอกนี้ห้าร้อยบาทสวยๆกันเลยโอ้โห เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมีกำลังใจสู้ต่อแล้วใช่ไหมพี่จ๋า ต้องอย่างนี้สีสาวถ้ำนึกว่าจะเกลือโอ้โหหน้าทองหน้าทองสัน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 อุ้ย เฮ้ยหน้าทองไม่มาว่ะพี่จ๋า ไปต่อไหมหรือพอแล้วไปต่อไหม พอดีกว่านะเดี๋ยวไม่ได้กำไรกลับบ้านนะพี่จ๋าเอาวันนี้พอหอมปากหอมคอกันเหมือนเดิมเนาะจัดทุนมาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะบวกมาเจ็ดร้อยนะพี่นะได้กำไรมาห้าร้อยบาทก็ถือว่าโอเคและดีกว่ารอบแรกๆคือไม่มาเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำให้น้องมิวมิวเล่นสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะทดลองเล่นก็สปอนเซอร์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย